ออกค่ะไม่สุมม่มแล้เนาะในคกองจะมาเป็นนาจ้อค่ะมิโบค่ะนี่นี่นค่ะ,คะสั่งมาสั่งมาค่ะลองเกยได้กัน อันนี้ครัปนเพกมาเป็นแข้ครับนี่แหละมาดีนะครับนะ้งรมันอืมฮะันนี้นะไม่เนิคง้งน,นี่แล้วก็เก กาวนหายกาวติดหนะาจอครับนะครับกาวปลูกมาแข็งใั่นี่ครับมาดีนะฮะเนาะอนะครับนี่ครับเขาสั่งมาจาก tiktok ฮะนะสั่งมาจาก tiktok ฮะนะอันนี้เป็น พิมมันขาน่พิมกัะจกขาน้อเว่าเขาปันมาในน่าจะใหญ่กว่าขนานี่ฮะพิมกัะจกขาน้อแหนนอที่เป็รจตงไนครับนฮะแล้วก็นขาน้ะจกขานะตัวนี้มันก๋อยมันอยู่กรลบกับกเลิบขน ตัวนี้ครับเพราะนั้นนี่กันเนาะตัวนี้รับกับก็เรียมมันตัวนี้ครับเาได้มาเปลี่ยนก็เรียมเลยครับนี่สั่งมาจากทิกต็อกครับเนาะนี่ครับแต่ตู้บนเปลี่ยนก็การนะครับเนาะพันสองพันสามมือนกันแหนี่เขาเลยแกะไว้ถึงแล้วครับเนาะเขาเดี๋ยวมาลองเปลี่ยนด้วยครับเนาะนี่กันเนาะเขาก็เอาเบ็นออกแล้วครับเนาะเบ็นมันก็ติดติดจึงงัย นครับทีน no? no? nah no? yeah. okay oh, okay ี้จะไหนจจมนาะีม hmm. คีดลอกมันนะจจมันก็นี่ครเขาปิดก้นอะไปกนะนี่ครับปุกเก้นอรกันี่ครแกะ่อะไรันเนแกะออไรในการทีมีกันไนนเาะเป็นไงนะครับเขากดเรื่องออกแบบนี้นะ นี่แค่เนาะจอตัวนี้เป็นเก่าแค่เนาะตัวนี้แค่จอเก่าแค่เนาะนี่ฮะมันแตกแค่เนาะแต่ว่ามันรับเครื่องใหญ่ก็มันเอามือนแปดมันแค่เนาะแล้วก็ขาก็สั่งมาใหม่ตัวนี้ฮะเอามาประกอบด้วยกันแค่เนาะตันมันจะลีนดีครับ่เนี่ยแค่เนาะแค่เนก็ขาใส่เยอะแค่เนาะนี่ฮะ ออนะส่ยาวครอมนอันค่ะตรงนี้ครับมาลองเทตดคคกันครับต่งไหนค่ะนะนี่ครับี่ครับ นะคร mm. ับก็กบยาก็ยึดฮาดไว้กันเนาะนึ่ก้าวันเดติดน่ครับเนาะเงินเบิรมไกลนในปลาไติดเก้าเนาะมันคิดมันตยาวควัเนาะนี่ยาวครัเนาะเก้าวันก็เนี่ยนะยาวคัเนาะเดี๋ยวขาได้สัตว์วก่อนนะเนาะเดี๋กลับมานี่ยทั้งกวน ติดพ okay. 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 mm ิมพ์นะจอมงบี้าวไปติดยาวไัเนี่นะมต่อยกันนีติยาวเป็นจริงหรนเ่เนี่นะมเนี่นะโอเคตุกแคมดีอยู่กันนะหนึ่งนี่ยเนี่ย